เพชรสีทองนะวันนี้เรารอบนี้ซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่สอสังกะรินครับ
อ๋อที่ไหนที่จังหวัด
สระบุรีครับ
สระบุรีกี่วันรอบนี้เอ้า
ก็ร่วมเดือนครับ
ร่วมเดินวันนี้เป็นมวยรอบนี้คือชนะนี่เข้าไปชิงเงินล้านเลยดิอ๋อเราเจอกับเพชรน้ำหนึ่งเราเคยชกกันมาแล้วนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราชนะเข้ามาไหม
ชนะมาครับ
นานยัง
เดือนเดือนไฟที่แล้วเดือนที่แล้วล่าสุดแล้ว
วันที่แล้ว ล่าสุดนะแต่วันนี้เป็นมาเข้าในมวยรอบอะนะ
ใช่ครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบสามเป็นไงเมื่อเช้ามาเกินไม่เท่าไหร่
ก็เกินจุดหกครับ
สบายผ่านฉลุยนะ
ใช่ครับ
อ่ะผลงานหลังๆเป็นไงบ้างสามไฟต์ของเรา
ก็ชนะสามไฟหลังชนะรวดครับ
ชนะรวดเลยร้อยร้อยยี่สิบสามนี่เหรอ
ร้อยยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสาม
อ๋อประมาณนี้เคยชนะมาเลยนะ
ครับ
เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
ฝีมือก็เพชรน้ำหนึ่งนี่น่าจะ
ดุดันครับ
บุกประเภทเดินเตะประมาณนี้เลยความสูงความยาวเราน่าจะได้เปรียบเขาไหม
ใช่ครับ ได้เปรียบ
เราเสียเปรียบตรงไหนไม่ไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรเสียเปรียบวันนี้นะ
ได้เปรียบ น่าจะเสียเปรียบหนักครับ
น้ำน้ำหนักนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกห้าสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
ชัยภูมิครับ
อ่านี่ครับเนื้อตัวฮะเอาฝากคนชัยภูมิเชียร์กันนะวันนี้
ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้ต้องเข้าชิงครับ
โอเคขอบคุณน้องชายครับโชคดีครับโอเค วันนี้ร้อยเท่าไหร่นี่เพชรน้ำหนึ่ง
ร้อยยี่สิบเก้า
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้าเกินเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่งครับ
จะอยู่จุด
หนึ่งจุดหนึ่ง
อ๋อไม่มีปัญหานะซ้อมอยู่อาจารย์สุรัตน์กี่วันรอบนี้
ซ้อมอยู่ต่อสวัสดิ์ครับ
ตอนกี่วันได้
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์เราเป็นมวยบู๊นะ
ครับ
ไปค้าต่อยหมัดตอนนี้
ครับ
วันนั้นเราเราเราเคยแพ้เขามาทีไหมเดือนที่แล้ววันนั้นแพ้ลูกไหนคิดว่า
ครับ เดินไม่สุดครับ
เดินไม่สุดแต่วันนี้เดินสุดแน่
ครับผม
อ้าวเราสูง
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบเอ็ดครับ ยี่สิบสองครับ
ผลงานสามไฟต์เป็นไงบ้างของเรา
ก็ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งนะแพ้ล่าสุดแพ้คนนี้นะ
ครับ
วันนั้นที่แพ้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองก็คือแล้ววันนี้เราร้อยยี่สิบสามนี่มันโอเคไหม เราจะได้เปรียบเรื่องน้ำหนักคิดว่าได้เปรียบนะ
ก็พอๆนะครับ
ความ พอความสูงไม่ได้เปรียบแน่นอน
ครับผม
อ่าลูกหลานจากจังหวัด
ชุมพรครับ
อ่ะคว้าแฟนชุมพรหน่อย
ว่าพี่น้องชาวใต้ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับก็เย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับนี่เนื้อตัวครับนี่ผ่านเรียบร้อยโอเคขอบคุณครับผม